โอ้โห นี่
อืม
วันนี้อากาศข้างนอกนี่คือแบบร้อนสุดๆอ่ะนี่เคยต้องอุ้มลูกอีกอุ้ย
โอ้
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
ทำไมเข้ามาแล้วเย็นเลยอ่ะ
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
จากเมื่อกี้ที่ใจร้อนเจออากาศเย็นเข้าไปเย็นเลยอ่ะ
เอาพ่อไม่รู้อะไร คนอย่างแม่แม่ต้องเตรียมพร้อมให้พ่อเสมอค่ะทำไมเรามี AI แล้วเราก็มี LG แม่เปิดเครื่องปรับอากาศนะคะ หรือแอร์ของเราเนี่ยกับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยจากในแอปเลยของ LG ThinQ ค่ะเครื่องฟอกอากาศดวงแมวของ
อ่า
LG คุณพ่อ
อันนี้เหมาะมากกับบ้านเรา
บ้านเรามีแมว 3ตัวไง
จริงแล้วขนแมวก็ร่วงไงอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าพอเดินเข้ามาในห้องนอกจากอากาศเย็นแล้วอะมีเขาอะรู้สึกว่าเข้ามาแล้วอากาศมันแบบมันสบายถ่ายเทสะดวกไม่ชื้นด้วยเพราะว่าแม่เปิดเครื่องลดความชื้นเอาไว้นี่เอง
นี่ไงคะ ในอากาศเห็นแบบนี้นะทุกคน มันเนี่ยนะสามารถดูดน้ำออกมาเป็นแบบนี้เลยนะลิตร2ลิตรแบบนี้ได้เลย เพราะว่าในอากาศมันมีความชื้นจริงๆ การเปิดเครื่องลดความชื้นเนี่ยอาจจะทำให้อากาศเนี่ยสบายขึ้นนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย คุณพ่อนี่คือทริคของบ้านเราเลย เพราะว่าบ้านที่มีลูกเล็กอะถ้าความชื้นเยอะไปก็ไม่ดีค่ะ
สำคัญมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
มามีขาป๊าป๊าขอฝากลูกไว้นิดนึงได้ไหมตอนนี้มันถึงแมตช์สำคัญแล้วป๊าป๊าขอไปดูบอลแป๊บนึงนะ
ค่ะโอเคค่ะ ได้สิคะ
Hi LG
Hi, Puth.
ฟุตบอล
ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มาแล้วเพียบเลย
โอ้โห มีหลายทีมเลยนะพ่อนะ พ่อจ๋าพ่อจ๋า
จ๋า
ระหว่างพ่อกำลังรอทีวีอยู่เนี่ยนะ แม่เนี่ยเห็นตุ๊กตาลูกเนี่ยมันสกปรกมากเลยอ่ะ
ไหนตุ๊กตาหมีอยู่ไหนคะเราตุ๊กตาหมีไปซักกันไหมคะเอาไหม
ไปนะคะไปไหมคะ ไป ทุกคน ตุ๊กตาหมีจะสกปรกหรือว่าเสื้อผ้าของลูกเนี่ยจะเปื้อนอะไรก็แล้วแต่นะ คนโตไปเล่นกีฬามา คนเล็กเปื้อนอ้วกเปื้อนอะไรนู่นนี่โอ
นี่
้
ให้ถือหมี
นี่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 ให้ถือหมีให้ถือหมี
ให้ถือหมี
ไม่เอาไม่เอา นี่ทุกคนมันง่ายมากเลยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะคราบสกปรกอะไรนะคะ ปุ่มเดียวเอาอยู่ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี AI ดีๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เนี่ย ความสกปรกของเสื้อผ้า ไม่ว่าจะคราบอะไรก็ตาม สะอาดหมดจดโดยปุ่มเดียวปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะลูก
สะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ นี่ดูดูนี่ นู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 
ว้าว น้ำให้ป๊าหนึ่งขวดค่ะ
อยากได้อยากได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ให้ป๊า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 หิวน้ำค่ะลูกค่ะ
น้ำเย็นไหมคะ
อ๋อเย็นมากเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นไง
คือแบบนี้จะบอกว่าการที่เราเป็นพ่อแม่แล้วก็มีลูกสองคนการที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยี
อืม อืม
AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดการชีวิตมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วก็มีเวลาเยอะขึ้นด้วยนะ
ใช่สิ
มันทำให้เราโฟกัสกับลูกได้มากขึ้นด้วย
คือลูกเราเนี่ยเขาก็จะไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาอาจจะมีนู่นนี่นั่นงอแงบ้างเราก็ต้องเอาเวลาเนี่ยไปดูแลลูกนะคะ แต่การมีเทคโนโลยี AI แบบนี้มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาก LG Life Good จริงๆค่ะ ถ้าสวยแล้วอยู่ในบ้านอ่ะมันก็จะทำให้สวยยิ่งข
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะใช่
เห็นแล้วรู้สึกสบายตา
ใช่ลูกสองนี่คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็เหมือนเวลาเราก็ต้องเหมือนแบ่งให้ลูกทั้งสองคนที่วัยแตกต่างกัน
อืม อืม
ดังนั้นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องอะไรที่เราสองคนให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าเราอยากให้เวลาลูกได้เต็มที่ยิ่งเขาอยู่ในช่วงวัย0
อืม
ถึง 6 ขวบอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงในเรื่องของพัฒนาการของเขาไม่ว่าจะเป็นการศักยภาพของสมองนะคะแล้วก็พฤติกรรมต่างๆที่เราจะสามารถดูแลเขาได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ชื่นชมเลยคือด้วยความที่บ้านเราเป็น บ้านที่มีลูกสองคนแล้วก็มีลูกยากฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันมีอยู่ในบ้านเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่แบบฟอกให้อากาศบริสุทธิ์ข้างนอก
อ๋อ
PM เยอะอะไรเงี้ยเข้ามามีเครื่องฟอกอากาศมีเครื่องแบบลดความชื้นซึ่งคุณจุ๋ยอ่ะอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้เขาเพราะว่าถ้าเป็นผมเองอ่ะเราก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นอ๋อเหรอห้องนอนเราต้องมีเครื่องลดความชื้นด้วยใช่ไหมหมอมีไม่งั้นอากาศมันจะแบบมันจะชื้นมันจะเหนอะหนะอะไรเงี้ยอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับเขาด้วยที่แบบทำให้เราได้แบบว่าใส่ใจในจุดที่เป็นจุดเล็กๆที่เป็นจุดที่ดีต่อสุขภาพของลูกด้วย
อืม ค่ะ อืมอืม อืม อ่า อืม อืม
จริงเลยครับ
จริงจริงไหมมันก็แบบเอฟเฟกต์ทุกอย่างไปหมดเลยเนาะทีนี้เรา
วันนี้ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ LG ก็จะบอกว่าที่บ้านของพุทธและจุ๋ยเนี่ยเราก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG อยู่แล้วนะครับคือต้องแบบเลี้ยงลูกแล้วก็เป็นพ่อแม่มือใหม่ด้วยเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดแต่ว่าพอผ่านเวลาไปพอมีคนที่สองมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
AI เข้ามาช่วยมันทำให้เราจัดสรรเวลาชีวิตในการที่โอเคอย่างการซักผ้าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้เราจะต้องแบบอุ๊ยผ้าลูกผ้าอันนี้สกปรกมากสกปรกน้อยเราต้องมาคำนวณเราต้องมานั่งแยกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอมีเครื่องซักผ้าที่เป็นแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
LG Wash Power มาที่ AI เขาคำนวณให้เราเลยอ่ะ
อืม
จะตุ๊กตาซึ่งที่บ้านตุ๊กตาเยอะมากแล้วก็ต้องซักบ่อย
ค่ะ
เมื่อก่อนต้องคิดเยอะแต่นี้คือโยนใส่เครื่องกดปุ่มเดียวแล้วมันจบซึ่งมันทำให้เราไม่ต้องมากังวล
ง่าย อ่ะ อ่ะฮะ
แล้วเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้แบบสบายใจ
มีเวลาเหลือ
คือเวลาจริงๆมันเป็นของมีค่าที่เราซื้อไม่ได้
อืม
นะแล้วจริงๆเนี่ยการซื้อเครื่องไฟฟ้าที่มี AI เหมือนเราได้เงินทอนตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าทุกวันที่เราได้ทอนกลับมามันไม่ได้มาในมูลค่าเงินแต่มาในมูลค่าของเวลาซึ่งมันตีมูลค่าไม่ได้
Three ยิ้มกว้างเลยนะคะ
Hi everyone, welcome to LG AI Experience 2026, The Action of AI, The Freedom of You.